ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของเหรียญมีมด้วยกันนะครับแล้วก็ข่าวของ ELON MUSK ก็จะเริ่มก่อนเสมอนะครับ แล้วก็อาจจะปิดท้ายด้วยฝั่งของโซโลนานะครับ เพราะฝั่งของโซโลนาก็มีเหรียญมีมเยอะนะครับในช่วงนี้อ่ะนะครับ ท่านใดสนใจนะ ในการซื้อเหรียญต้นน้ำตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ ดี เอ็ม ที ซี นะครับ ซื้อได้ใน Raydium แล้วก็ Bird Eye เป็นเหรียญต้นน้ำของฝั่งของเชนของ Solana ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เพราะว่าเหรียญนี้ผมเข้าไปดูข้อมูลอ่ะค่อนข้างดีนะครับ ก็เล่นเอาพอหอมปากหอมคอแล้วกัน ทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ เรามาเปิดด้วยข่าวแรกนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบการลบไลค์และการโพสต์ซ้ำออกจากไทม์ไลน์นะครับ โดยคนที่เป็นคนเสนอเนี่ย น่าจะเป็นวิศวกรฝั่ง X นะครับ เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ยังคงลองใช้โดยเจ้าหน้าที่ แม้ว่าฉันน่ะจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงโดยตรงก็ตามเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน โดย Elise Disco นะครับ วิศวกรซอฟต์แวร์ของ X ก็ระบุว่าลูกค้าเนี่ยควรคาดการถึงการเปลี่ยนแปลงในช่วงสัปดาห์ต่อไป ซึ่ง ยู เอ็กซ์ นะครับอาจมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ บุคคลแรกที่เผยแพร่วิดีโอสาธิตเกี่ยวกับประสบการณ์การเผยแพร่ของ ยู เอ็กซ์ คือคุณชื่อว่าคริสโตเฟอร์ อาสแตนเล่นะครับ หัวหน้าฝ่ายการชำระเงินของ X ซึ่งมีเมนูแบบขยายนะครับ และรวมไลค์และการรีโพสต์ภายใต้เมนูที่แยกออกจากบนหน้าจอหลักคำพูดของ Disco เนี่ยตามด้วยวิดีโอตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการโพสต์บน X ของ Disco นะ น่าจะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ ELON MUSK อีกข่าวหนึ่งนะครับ เขาก็ทวิตว่า Free Speech นะครับ ชุมชนเริ่มมีเริ่มมีความสนใจนะครับ เนื่องจาก ELON MUSK เนี่ย ซึ่งเป็นเจ้าของ X นะ เดิมชื่อ Twitter บริหาร Tesla SpaceX ใช่ไหม แล้วก็สตาร์ทอัพอื่นๆหลายแห่งรวมถึงบริษัทพวก เอ ไอ ด้วยนะครับ ได้ดึงดูดความสนใจของชุมชนเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิตอลในการโพสต์โซเชียลมีเดียของเขานะครับ อ่า คนนี้เขาแนะนำวิธีการง่ายๆสำหรับวิธีที่ทุกคนสามารถสนับสนุนเสรีภาพในการพูดบนแพลตฟอร์ม X ได้นะครับ ชุมชนแสดงความกระตือรือร้นนะครับ ต่อความคิดริเริ่มตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ชุมชนคริปโตตอบสนองการ อ่าทวิตของมาร์คด้วยในการกล่าวถึง ชุมชนนะครับมาร์คเนี่ยได้ทวิตว่าการสนับสนุนเสรีภาพในการพูดการชำระเงินค่า อ่าชำระ ค่าสมัครสมาชิกรายเดือนสำหรับบริการ X Premium นะครับก็เพียงพอแล้ว การสมัครเนี่ยสมาชิกถือว่าเป็นการชื่นชมมากเจ้าของ X ระบุในข้อความของเขานั่นเองอันนี้ก็มาจาก ELON MUSK นะครับในวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ จาก X นะครับก็ มาโปรโมทนะครับวิธี การชำระรายเดือนแบบพรีเมียมนะครับก็ คนน่าจะมีความสนใจเรื่องของ X App นะครับที่เป็น Super App ในการชำระเงินมากที่สุดนะตอนนี้ อ่ะต่อมานะครับนั่นก็คือตัวของ Dogecoin นะ ตอนนี้ราคาอยู่เท่าไหร่นะครับ Doge อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ห้า หนึ่ง นะครับหรือ ศูนย์จุดสองสองห้า แล้ว นะครับแล้วก็ อ่าโลเดิมเนี่ยตอนที่มันกระชากสุดนะ ประมาณสัปดาห์ที่แล้ว นะครับ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์ จุด อ่าบาง บาง reference นะที่เป็น spot นะ หนึ่ง สามศูนย์กว่าๆนะครับ แต่เนี้ยที่เป็นฝั่ง future คือสองหนึ่ง นะครับหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสองหนึ่ง นะครับตอนนี้ ถามว่า มันใกล้ test ตรงนั้นแล้วนะครับที่ราคาต่ำสุดตรงนั้น นะครับอาจจะลงไป มากกว่า มากกว่า เดิมสักนิดหน่อยนะครับอาจจะลงไป ศูนย์จุดหนึ่ง อ่า หนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หรือหนึ่งเก้าอะไรอย่างนี้ นะครับอาจจะลากลงเยอะกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้อย่าง Dogecoin เนี่ยหลุดกราฟเดย์ละหนึ่งเส้น นะครับไปดูใน เส้น อี เอ็ม เอ ของ Binance ก็ได้นะครับถ้าเกิดหลุดเส้นสองก็ ตัวใครตัวมันนะครับอาจจะกลับลงไปที่ ศูนย์จุดแปด สาม ดอลต่อ แน่นอน นะครับหรือ ศูนย์จุดเจ็ด แน่นอน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ศูนย์จุดศูนย์แปด นะ หลุดแน่นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ ทุกคนดูว่า Dogecoin จะมีสิทธิ์ที่จะดึงกลับไป ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์ได้ไหม ถ้าตอบทางเทคนิคของผมตอนนี้ ยากครับ Bitcoin ต้องขึ้นไปประมาณสัก เจ็ดหมื่นสามพัน อีกรอบถึงจะดึงไปได้ นะ ก็ เอาไว้แบบนั้น นะครับ ไว้อย่างนั้นนะกัน ก็ อ่ารอ rebound สักอีกครั้งหนึ่งแทงลงได้เปรียบ ต่อมานะครับ เมื่อเราพูดถึงเรื่องของราคาแล้วเรามาพูดถึงเรื่องของดอทประมาณ สองร้อยยี่สิบหก ล้านถูกถอนออกจากกระดานโรบินฮูดด้วยมือของวาฬลึกลับ นะครับ อันนี้ก็ข้อมูลมาจากวาฬ Alert นะครับ แล้วก็ดอทหลายล้านรายการถูกขุดจากกระดานแลกเปลี่ยนไปยังกระเป๋าเงินที่ไม่รู้จัก ดอทมาประมาณ สองร้อยยี่สิบหก ล้านตัวนะครับ ถูกวาฬขุดขึ้นมานั่นเองนะครับ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ หรือ ยู เอส ดี นะครับ แล้วก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์นะครับ ก็มียอดโอนจากกระเป๋าโรบินฮูดไปยังกระเป๋าไม่รู้จัก ก็น่าจะโอนหลาย หลายธุรกรรม นะครับ เพราะว่าธุรกรรมแรกคือประมาณ สองร้อยยี่สิบหก นะครับ ธุรกรรมสองประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านตัว นะครับ เหมือนกับว่าเขาตอนนี้เขาขุดมาได้เพิ่มก็พยายามเก็บ นะครับ เพราะว่า Bitcoin มัน halving แล้ว นะครับ รอ ราคาระเบิดแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาออกมาทำกำไร นะครับ ก็รอเป็นช่วงๆนะครับ อันนี้ก็มาจาก Settlement นะ ข้อมูลมาจาก X นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ SHIBA INU ช่วงนี้นะครับ อ่า มันมีการกระตุ้นอยู่ นะครับ ของกิจกรรมวาฬประมาณ สองร้อยหกสิบแปดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า วาฬเริ่มมีการโอน Ethereum ค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วก็ มีการกระจายเม็ดเงินเนี่ยไปฝั่งของ SHIBA INU ด้วย นะครับ ผมก็คิดว่าอันเนี้ยคือ อีกหนึ่งสาเหตุ นะครับ ที่ ตัวของชิบะเนี่ยมีการขยับ แต่ว่าในข่าวเนี่ยเขาให้เหตุผลอื่นๆเข้ามาด้วยนะครับ ผมก็ไม่ไล่ราคานะ บอกเหตุผลคือมีการอัปเกรด Shiba Eternity เป็นพวกเกมการ์ดของชิบะนะครับ มีการอัปเกรดใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดเจ็ด มีการปรับปรุงที่สำคัญโดยเป้าหมายเพื่อเพิ่มการปฏิสัมพันธ์นะครับ ของผู้เล่นและ ความลึกเชิงกลยุทธ์นะครับ ในเมนูโซเชียลในการอัปเดตตอนโหลด และการจัดการรายชื่อ เพื่อนได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นแกมเมอร์เชื่อต่อได้ง่ายกว่าที่เคยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เราพูดถึง การทำธุรกรรมของวาฬแล้วนะครับ เราจะพลาดไม่ได้เลยคือเรื่องของ Binance กับ Coinbase เอา Binance ก่อน นะครับ ตอนนี้ เขาหวังว่า SHIBA INU เนี่ยจะทะยานขึ้น ศูนย์จุดสาม ตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ในญี่ปุ่นนะครับ โดย Binance แสดงรายการเป็นชิป กับ เจ พี วาย นะครับ ตัวของชิบะ แต่ตอนนี้โมเมนตัมของตลาด ไม่น่าอภิรมย์เลยนะครับ อาจจะต้องใช้เวลา สักวันสองวันนะครับ อาจจะต้องเล่นกันหลัง Non Farm Payroll กันอีกรอบหนึ่ง นะครับ Non Farm น่าจะวันศุกร์ นะครับ แล้วก็ตัวของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ก็คือวันพฤหัส นะครับ ก็ว่ากันไปเลย นะครับ สองวันก็น่าจะมีเม็ดเงินเข้ามาเติมตลาดสักนิดหน่อย นะครับ ให้ตลาดไปแล้วพอที่จะ เทต่อได้แต่ ตัวชิบะนะ ต้องดูอีเทเรียมอย่างเดียวละ หวังอย่างอื่น ผมว่ายากนะครับ ขนาดดอทขึ้นไปชิบะยังขึ้นไปไม่เท่าไหร่เลย ส่วนตัวผมผมก็คิดว่าอย่างนี้นะครับ อีเทเรียมตอนนี้ลงสอง สองพันแปดแล้วอะนะครับ มีสิทธิ์ที่จะลงถึง สองพันหนึ่ง ได้อีกรอบ บิตคอยน์เขาไป ห้าหกหมื่น แล้ว อีเทเรียมไม่ไปเลยนะครับ แกรี่ดองอีเทเรียมเอาไว้ นะครับ จำไว้เลยนะ ขอ นะ อย่า อย่าให้ ขอเลยนะครับ ว่าแกรี่สมัยหน้าขอโดนอัดสักทีนะ นะครับ การเมืองนะ โดนอัดสักทีนะ ตุบตับตุบตับนะ น่าจะสนุกนะครับ อ่ะนะ เรามาพูดถึง อ่า Coinbase บ้างใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ ชิบะพันล้านชิปเนี่ย นะครับ ก็ไม่ได้เปิดเผยในใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกโอนโดย Coinbase นะครับ การเคลื่อนไหวเนี้ยเป็นหนึ่งในธุรกรรมปริมาณมากที่เกี่ยวกับข้องกับชิบะนะครับ แล้วก็ รวมถึงมีการโอนจำนวนมากไป ยัง และจากที่อยู่ต่างๆนะครับ เช่นการอำนวยความสะดวกโดย Uniswap และหน่วยงานคริปโตขนาดใหญ่หลายที่นะครับ การโอนของ Coinbase ที่เกี่ยวข้องเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนชิปนะครับ หนึ่งแสนล้านชิป นะ แล้วก็มีมูลค่าประมาณ สองจุดสามเจ็ด ล้านดอลลาร์นะครับ การเคลื่อนไหวเนี่ย ก็น่าจะเป็นเชิงกลยุทธ์นะครับ ในการดำเนินงานหลายประการและการจัดสภาพคล่องธุรกรรมของลูกค้าสถาบันและการปรับโครงสร้างของกระเป๋าเงินนะ โดยรายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ ที่ที่มาเนี่ยน่ามาจาก Coinbase เลยนะครับ ติดตามได้ใน ใน X หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญในเครือของชิบะก็คือ เค ไนน์ Finance นะครับ ก็เปิดตัวบน Crusher นะครับ หรือ Crusher นะ ซึ่งเป็นแอปเดิมพันของเหลวนะครับ หรือ Liquidity สำหรับระบบนิเวศของ DeFi นะครับ ของ SHIBA INU บนอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่าย ดังนั้นฟีเจอร์แบบ dynamic ของ Bone Crusher นะครับ มุ่งหวังไปที่การปรับปรุงกระบวนการ Stake นะครับ มีส่วนร่วมของ ที วี แอล ของ Shiba Realm ให้เติบโตมากขึ้นนะครับ ก็เป็นการเปิดตัว Bone Crusher นะครับ ที่คาดการไว้ บน Mainnet นะครับ ของ SHIBA INU หรือชิบะเรียมเวอร์ชันที่สองนะครับ รับประกันฟังก์ชันการทำงานที่มากขึ้นนะครับ เค ไนน์ Finance ก็เป็นคนทำตรงนี้นะครับ ก็ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็โพสต์ไว้บน X นะครับ ก็จะทำไว้ สาม อย่างนะครับ หนึ่ง คือ อ่า เดิมพันโบนนะครับ สอง คือรับรางวัลจากเครื่องมือการตรวจสอบนะครับ ใครที่จะเข้ามา มา ทำกิจกรรมในร่วมในนี้ได้นะครับ สาม คือมีการรับนะครับรางวัลเนี่ยผ่าน ลิงก์ตรงนี้นะครับใน Twitter นะครับ เขาก็มีการเดิมพันพวกเหรียญโบนด้วยรับรางวัลจากเครื่องมือการตรวจสอบด้วย ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ เอ ไอ นะครับ เพราะว่าทางเวียดนามตอนนี้นะครับ ฝึกอบรม ผู้อยู่อาศัย หนึ่งล้านคนนะครับ เกี่ยวกับบล็อกเชนแล้วก็ เอ ไอ นะครับ ก็ตามรายงานสื่อท้องถิ่นของ เอ บี เอ แอล นะครับ หรือ เอ บี เอ แอล แอล นะครับ สนับสนุนโควต้าในการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจ ที่เป็นรูปแบบของดิจิตอลประเทศไทยยังอยู่เท่าไหร่ก็ว่ากันนะครับ เวียดนามเขามีความกระตือรือร้นที่จะไปได้ขนาดนี้ ถือว่าเขาเก่งมากๆนะครับ เราอยู่ตรงไหนเราต้องพัฒนาไปให้ได้ เอาแหละข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มี ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เป็นลิงก์ของ ช่อง ของเรานะครับ ก็คือ Mission New Moon วี พี รุ่นตัวของ Shiba Dogecoin นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ แล้วก็ฝาก กระดาน Bitget ไว้ละกัน นะครับ ก็ท่านใดสนใจในการฝาก Luna Classic ดอกประมาณ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วัน นะครับ แล้วก็ฝากในเรื่องของ อ่า หลักสูตรเหรียญต้นน้ำนะครับสำหรับเหรียญต้นน้ำท่านใดสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาสมัครได้ นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ถ้าท่านใดสนใจในการสมัครผมก็แนะนำนะครับ ผมก็จะพยายาม ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับ เปิดอีกทีวันที่ สิบห้า พฤษภาคมก็เข้ามาจองกันก่อนได้ แล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน และเราก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน